แต่เพลอถึงคนเก่าๆแต่หนูก็ทน
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกและกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม AIKA HIROSHI นะครับ หรือในโลสายฟ้าครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับ ผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับ ตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ สายฟ้าตัวแบก เป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับ ผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ
ผมซื้อข้าวกล่องหนึ่งได้ไหมครับ
พ่อรออยู่นะ
ถ้าไม่ติดว่าต้นเดือนแบบหยุดพักผ่อนไปเยอะนะไอ้เหี้ย ปลายปีกูน่าหยุดยับยับอะ ปล่อยโสอะ
พี่ก็พอจะรู้
เหี้ยต้นเดือนกูแบบกูใส่เต็มกราฟเลยหยุดไป10 กว่าวันไอ้เหี้ย
พี่ไม่ฟังให้รู้ว่าหนูก็รักหนูพี่คิดถึงที่สุดไม่มีหนูให้พี่จูบพี่คงจะเมากันช้าที่สุดพี่ไม่เคยเขียนเพลงให้หนูเลยไม่รู้ว่าหนูน้อยใจพี่ไหมพี่เอาแต่เพ้อถึงคนเก่าๆแต่หนูก็ทนอยู่กับพี่ไว้แค่อยากเห็นหนูนั้นมีความสุขไม่อยากให้หนูร้องไห้รู้ไหมพี่ตั้งใจเขียนเพลงนี้ที่สุดให้หนูคนเดียวหนูจำเอาไว้จะอีกกี่ครั้งพี่ก็ยังไม่จำพูดกี่ทีพี่ก็ยังไม่ฟังพี่อยากขอโทษที่พี่เอาแต่ใจตอนหนูเธอไปพี่ก็ไม่ได้ลังเรื่องที่สัญญาพี่ก็ไม่ได้ทำอยากให้หนูกลับมาบนสักคำได้โปรดดูแลตัวเองให้ดีเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วกันพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดีเท่าไหร่
สูตรตัวเที่ยวอะไรวะเนี่ย
พี่รู้พี่ทำให้หนูเสียใจอยากขอโทษที่พี่ไม่ดีหัวใจพี่มันไม่มี
600 กว่าโอ้โหเย็ดแม่
ขอโทษที่พี่ไม่อินกับเรื่องความรักพี่มันไม่ดีและพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดีเท่าไหร่ พี่รู้พี่ทำให้หนูเสียใจอยากขอโทษที่พี่ไม่ดีหัวใจพี่มันไม่มีขอโทษที่พี่ไม่อินกับเรื่องความรักพี่มันไม่ดี
ไม่รู้จะเอาอะไรที่ไหนไปหลังเธอพี่เป็นแฟนที่เฮียชะมัดเลยพี่พลาดพังทำให้หนูเจ็บยับเยินฟ้าไกลฟังก็คิดถึงหนูทุกครั้งเลย
เลย
พี่รู้ เรื่องนั้นพี่ผิดพี่รู้พี่รู้ดีพี่รู้แค่นั้นไม่ควรทิ้งหนูแต่พี่มันแล้วปล่อยให้หนูร้องไห้จนเพลียทำให้หนูนั้นต้องเสียใจและปล่อยหนูไว้คนเดียวไม่เคยตั้งใจไปทำร้ายรู้ไม่ตายแต่มันก็คล้ายๆต้องทำยังไงกับใจที่มันหายพี่ทำได้แค่เปิดเพลงให้ดังไว้
และพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดีเท่าไหร่ พี่รู้พี่ทำให้หนูเสียใจอยากขอโทษที่พี่ไม่ดีหัวใจพี่มันไม่มีขอโทษที่พี่ไม่อินกับเรื่องความรักพี่มันไม่ดีเลย เอย และเธอยังคงเป็นเบอร์สุดท้ายที่ฉันจะรอรับสายในวันที่เธอนั้นเหงาให้เธอกลับมาที่เรานัดหมายเธอจากไปไม่มีใครข้างกายไม่อยากให้เธอร้องไห้
พี่สายฟ้า
เขาทำให้เธอเสียใจเธอกลับมามันก็ยังไม่สายไป
ว่าไงครับ
เปล่าครับพี่
Hey
พี่พี่พี่
มันไม่สายไป
พี่พี่
ครับ
พี่พี่พี่จะมี
นะเธอ
story กับแฟนทอมตอนไหนอ่ะ
และฉันรอเธออยู่ตรงนี้
ไม่รู้เลยครับ
ตรงที่เดิมรอเหมือนเดิมรอแค่เธอ
เออน้องเองไอ ช่วงปีใหม่นี่ StarTown ปิดปะ
โทรกลับมาเบอร์เดิมที่เคยใช้
ผมไม่รู้อ่ะ
รูปเธอฉันยังคงเก็บไว้ถ้าเสียใจเธอได้กลับมาฉันยัง
เขาจะปิดทำไมอ่ะ
เขา
เฝ้ารอ
แม่เขา
ปิดเหรอ
ที่เดิมที่จากลาแต่
แม่เขาต้องปิด
เธอต้องไปอยู่แล้วนี่
น่าจะไม่ปิดหรือเปล่า
I รู้ว่าฉันผิด
ใช่ไหม
ไม่น่าปิดนะพี่
ความทรงจำก็ยังไม่ย้ำอีกเธอเกิดเธอเหงาจะโทรหาฉันสิฉันจะรอรับทุกสายเธอรู้ไหมฉันยังลืมไม่ได้เลยเป็นคำที่ใช้ทุกครั้งเธอคุณไหมฉันยังรอเพียงแค่เธอถ้าเกิดเธอเศร้าก็ยังมีฉันอยู่เธอคงรู้ว่าฉันคนนี้รักอยู่ตอนเธอเหงาก็ยังมีฉันอยู่โทรกลับมานะฉันยังรอสายอยู่เอง
ไม่เห็นเมืองใหญ่ๆเขาปิดกันไง ใช่ไหมกูจะแต่งตัวเสร็จไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ในวันที่เธอน่ะอ่อนแรงเธอโทรมานะฉันจะคอยปลอบแทน ถ้าเธอต้องการคนที่คอยปลอบใจฉันยังรอตรงนี้จะคอยดูแลตลอดไปและเธอยังคงเป็นเบอร์สุดท้ายที่ฉันจะรอรับสายในวันที่เธอนั้นเหงาให้เธอกลับมาที่เรานัดหมายเธอจากไปไม่มีใครข้างกายไม่อยากให้เธอร้องไห้เธอเขาทำให้เธอเสียใจเธอกลับมามันก็ยังไม่สายไป Hey มันไม่สายไป นะเธอและฉันรอเธออยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมรอเหมือนเดิมรอแค่เธอ โอ้โอ้
ฉันรู้ว่าเบอร์นี้เธอคงไม่อยากจะกดโทรยอมรับความจริงโดนเธอทิ้งไปหมดโลกมันยังกินไม่ได้บางคืนยังนอนไม่หลับลืมเธอก็ยังไม่ได้ทำไมเธอลืมมันง่ายจังแต่ว่าฉันไม่เคยจะโกรธเธอเลยสักครั้งหนึ่งยังคงรอความหวังหนึ่งแค่หวังว่าสักวันหนึ่งเธอนั้นจะโทรหา
ไม่เข้าว่ะไอ้เหี้ย ไม่คือว่ะ
ว่าที่เฮียแกล้งหมอ
ไม่มีเธอตรงนี้ที่ยังรอแค่เธอ
ใครมันจะไปแกล้งหมอไม่เสือบ้าไปเนี่ย
อยากให้เธอนั้นได้รับรู้ว่าฉันคิดถึงเธอเหลือเกินและเธอนั้นก็มาหาฉันเกินฉันเหมือนเดิ
ไม่มีใครจะขนาดนั้นหรอก
ม ยังคงรอให้เธอนั้นโทรหา ทั้งที่รู้เป็นไปไม่ได้
ในวันที่เธอน่ะอ่อนแรงเธอโทรมานะฉันจะคอยปลอบแทน ถ้าเธอต้องการคนที่คอยปลอบใจฉันยังรอตรงนี้จะคอยดูแลตลอดไปและเธอยังคงเป็นเบอร์สุดท้ายที่ฉันจะรอรับสายในวันที่เธอนั้นเหงาให้เธอกลับมาที่เรานัดหมายเธอจากไปไม่มีใครข้างกายไม่อยากให้เธอร้องไห้เธอเขาทำให้เธอเสียใจเธอกลับมามันก็ยังไม่สายไป Hey มันไม่สายไป นะเธอและฉันรอเธออยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมรอเหมือนเดิมรอแค่เธอ โอ้โห
ไม่มีแว่นเหรอวะ แว่นอยู่ไหนวะ แว่นบวกผ้าปิดปาก ขอบคุณณัฐพร10 ดาวครับ แว่นอยู่ไหนวะ ทำไมไม่มีแว่นวะอ๋อมันต้องซื้อแยก ชุดเต็มสล็อตไม่สามารถเพิ่มได้กูน่าเพิ่มสล็อต
อิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากแล้ว อิ่มมากๆ
แว่นบวกผ้าปิดปาก
นึงนะกูหาร้านแว่นไม่เจอโทษนะครับมันถ้าจะซื้อแว่นมันต้องซื้อตรงไหนอะ ถ้าจะซื้อแว่นต้องซื้อตรงไหนอะครับตรงนี้ปะ
พี่ ไอ้นู่นไอ้นู่นใช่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 
อันนี้ก็เท่นะ
ส่วนหนึ่งช่วยกันสร้างจากกันได้ จึงทำให้ family เอาได้ไหมจี never die จากคนไกลตัวถึงกูจะเคยล้มไม่เสียใจ ของตัวเองแต่จะโดนทำลายไม่เป็นไรเรื่องที่จะสร้างประเทศใหม่เพราะตัวกูเองยังมีไฟจะไม่ได้กูซ้ำเลยประเทศของกูก็เอาซะและการกู on fire ไปทั่วไฟเอ็มดูบอลชา Family City with JK go to Hawaii คนจะเข้าและไม่เคยจะทิ้งกันไปเดินทางมาเจอกับหน่วยแต่ออกจากกันและทำกันจนมันเป็นจันทร์ถึงความที่พวกมึง
ไหนอะ น่ารักออก
เห็นไหม เออ ผีของแท้ จะขาวทั้งตัว
จะมาเปียอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
จะมาเปียอย่างเดียวเลยเหรอ
แจกก็ได้ ไม่ใช่เขาใส่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ก็มันชอบทรงนั้นจะให้ไปใส่ทรงไหนล่ะ
เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนอยู่ดีหรือเปล่าเห็นเปลี่ยนทุกวิก
มีตังค์ไง ไม่ใช่ตังค์ตัวเอง <laughs> เฮ้ยอันนี้เป็นไง อันนี้น่ารักไหม
เฮียทรงผมที่นี่เยอะจัดเลยอะ
นี่วันนี้เป็นไง
อันนี้เหรอก็ได้อะแต่สีผิวแกมันซีดไงเข้าใจปะพอมันขาวมันก็เลยดูแบบ
แปลกๆเอ้า
ผีของแท้
เออ เหมือนจริง
กูเซ็ตให้มันค้างไปเลยไม่ได้เหรอวะไอ้เฮียเนี่ยไอ้ต่างหูเนี่ย ทำไมมันจะต้องแบบไอ้นี่ด้วยวะเนี่ย เอาเนี่ยแหละได้ละ เฮียหายสัตว์
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงฟ้อนมาแต่กูยัง still in my way กูใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง